ห้าสิบ up ชวนเที่ยว วันนี้เราชวนกันมาที่ร้านเลยดานังสาขาสอง ตั้งอยู่ระหว่างเส้นทางตัวเมืองเลยกับอำเภอเชียงคาน บรรยากาศร่มรื่น มีดนตรีสด มื้อกลางวันกับมื้อเย็น เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าที่ร้านมีเมนูอะไรให้ทานกันบ้าง นอกจาก Family Set ก็มีเมนูอาหารเวียดนาม อาหารอีสาน เมนูยำกับแกล้ม อาหารจานเดียว เมนูมังสวิรัติ เมนูพิเศษตามฤดูกาล เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามื้อนี้เราจะทานอะไรกันบ้าง ทุกโต๊ะจะมีผัดหมี่มาเสิร์ฟให้ อันนี้ฟรีนะครับ อาหารมาแล้ว แหนมเนืองทานคู่กับน้ำจิ้ม และผักเคียงอร่อยเต็มคำ ปอเปี๊ยะสด ปอเปี๊ยะทอด ราดน้ำจิ้ม รสชาติกำลังดี หมูพัน ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด กุ้งพันอ้อย เสิร์ฟมาร้อนๆ ชิ้นโตๆ อร่อยเต็มคำ Family Set ทั้ง หก เมนูนี้ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท ต่อไปเป็นข้าวเปียก เส้นหนึบๆ น้ำซุปหอม หมูยอ อร่อย ปากหม้อทานคู่กับน้ำจิ้มและหอมเจียว อร่อยเข้ากัน ส้มตำ ตำได้ดี มีให้เลือกหลายเมนู เมนูที่เราสั่งเบิ้ล น้ำตกคอหมูย่าง รสชาติแซ่บ ครบรส เอ็นไก่ทอดงาขาว แนะนำเมนูนี้เลยครับ ต้มยำปลาคัง เนื้อปลาสด รสชาติแซ่บมาก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ